สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ สิบห้า กันยายน อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะ ทั่วโลกกำลังเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทิศทางอัตราเงินเฟ้อละค่ะ อย่างล่าสุดในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ ทางด้านของอังกฤษก็ถือว่าเป็นประเทศที่ยักษ์ใหญ่ประเทศหนึ่งในโซนยุโรปนะคะ มีการแถลงถึงตัวเลขอัตราเงินเฟ้อออกมาที่ระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่มีการรวบรวมข้อมูลกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะภาพแบบนี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าหลังจากที่ฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ประชาชนกลับมาเร่งการใช้จ่ายนะคะทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นเร่งตัวสูงขึ้น แต่สวนทางกับทางด้านของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่อัตราเงินเฟ้อเมื่อวานนี้ออกมาผิดคาดนะคะ ถูกกระหน่ำซ้ำเติมด้วยสายพันธุ์โควิดของเดลต้า นั่นก็คือเรื่องที่อาจจะไปทำให้กำลังซื้อเนี่ยชะลอตัวลงนะคะ
ค่ะ
ภาพแบบนี้อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจอย่างไรของเฟดในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยแหละค่ะ
ตัวเลขเงินเฟ้อของอังกฤษที่มีการประกาศออกมาสูงขึ้นกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ด้วยนะคะ
อืม
นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะขยายตัวประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันตลาดหุ้นยุโรปก็ถึงแม้เงินเฟ้ออังกฤษจะปรับสูงขึ้น แต่ว่าตลาดหุ้นยุโรปของเขาเปิดมาก็ยังคงบวกได้อยู่นะคะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นบ้านเราที่วันนี้อาจจะมีการปรับบวกขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันค่ำคืนที่ผ่านมา iPhone สิบสาม เปิดตัวแล้วแต่เอ๊ะทำไมหุ้นกลุ่มค้าปลีกของบ้านเรามีการปรับตัวลดลงด้วย
อา
อันนี้เป็นจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับนักวิเคราะห์ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่า iPhone สิบสาม นะคะ ออกมาสเปคนี่แรงเลย ราคาก็แรงไปด้วยนะคะ หลายๆคนจับตามองแล้วค่ะ ราคาหุ้นก่อนหน้านี้สำหรับ Apple นั้นมีแรงเก็งกำไร พอถึงวันจริงก็มี Sell on Fact นะคะ ส่วนทางด้านของภาพบรรยากาศการลงทุนในวันนี้เนี่ยนะคะ จับตาเป็นรายอุตสาหกรรมนะคะ รวมไปถึงภาพรวมของผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วย ไปไล่เรียงกันก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นกันเรื่องแรกที่ซาอุดีอาระเบียค่ะ เขาเดินหน้าในเรื่องของการวิจัยและพัฒนา ลงทุนในเรื่องของสาธารณสุขและก็สุขภาพนะคะ จับไม้จับมือค่ะกับทางด้านของ แอสตราเซเนกา แล้วก็ไฟเซอร์ค่ะ ซาอุดีอาระเบียลงนามในข้อตกลงกับบริษัทเวชภัณฑ์และเทคโนโลยีชีวภาพชั้นนำ บริษัท แอสตราเซเนกา และบริษัทไฟเซอร์นะคะ เพื่อส่งเสริมการลงทุนในด้านสุขภาพ โดยกระทรวงการลงทุนของซาอุดีอาระเบียระบุในแถลงการว่าการบรรลุข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นนอกรอบการประชุมสุดยอดเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ระดับโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการจัดขึ้นนะคะในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนี้ เป็นการลงนามในบันทึกความเข้าใจกับ แอสตราเซเนกา ซึ่งเป็นบริษัทเวชภัณฑ์สัญชาติอังกฤษสวีเดน เพื่อสำรวจโอกาสในการจัดตั้งศูนย์วิจัยทางคลินิกระดับโลกในซาอุดีอาระเบีย โดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงการลงทุนของซาอุดีอาระเบียนายคาริดบินอับดุลราซิสอัลฟาลินะคะ ระบุบอกว่า เอ็ม โอ ยู ที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างซาอุดีอาระเบียและ แอสตราเซเนกา นั้น จะเสริมสร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ระหว่างบริษัทในประเทศและต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะ ศูนย์วิจัย King Abdullah International Medical Research Center ซึ่งเป็นหน่วยงานในความดูแลของกระทรวงพิทักษ์ชาติ กิจการสาธารณสุข และกระทรวงอุตสาหกรรมของซาอุดีอาระเบีย ได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับบริษัทไฟเซอร์ ซึ่งเป็นบริษัทเวชภัณฑ์สัญชาติอเมริกัน เพื่อสร้างเวทีสำหรับการวิจัยพัฒนาและการทำนวัตกรรมของวัคซีน เพื่อรองรับความต้องการด้านสาธารณสุขระดับชาติ และระดับภูมิภาคด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
การทำงานที่บ้าน work from home นี้เราก็เห็นเพิ่มมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันมันก็มาควบคู่กับการโจรกรรมทางไซเบอร์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ทางด้านของออสเตรเลียมีการเปิดเผยข้อมูลนี้ด้วยนะคะว่าการโจรกรรมทางไซเบอร์นั้นเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญหน่วยบริการทางด้านการแพทย์ถูกล้วงข้อมูลมากที่สุดค่ะโดยทางด้านของรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ มีการเปิดเผยว่าการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้อาชญากรรมทางไซเบอร์เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ประสงค์ร้ายนะคะ พุ่งเป้าโจมตีคนที่ทำงานจากที่บ้าน รวมถึงสอดแนมบุคคลที่สุ่มเสี่ยงและผู้ให้บริการทางการแพทย์ เพื่อหวังขโมยเงินและล้วงข้อมูลสำคัญค่ะ โดยรายงานประจำปีของศูนย์ดูแลความปลอดภัยทางไซเบอร์ของออสเตรเลียเขามีการระบุด้วยนะคะทางศูนย์ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับอาชญากรรมทางไซเบอร์กว่า หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครั้งในรอบ สิบสอง เดือน และเมื่อนับจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา หรือว่าเฉลี่ยทุก แปด นาทีต่อครั้ง จะมีการรายงานที่เกี่ยวข้องกับแรนซัมแวร์เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมนะคะ นายแอนดรูว์ เฮสตี้ มีการเปิดเผยว่า หนึ่งในสี่ ของเหตุโจมตีทางไซเบอร์ที่มีการรายงานนั้น ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานผู้ให้บริการ ระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ซึ่งก็ได้แก่บริการที่จำเป็นในด้านการศึกษา การติดต่อสื่อสาร ไฟฟ้า ประปา และการขนส่งค่ะ โดยระบุด้วยนะคะว่าในช่วงเวลาที่ชาวออสเตรเลียต้องพึ่งพาบุคลากรทางการแพทย์มากที่สุด ก็มีรายงานว่าภาคบริการทางด้านสาธารณสุข ถูกโจมตีจากแรนซัมแวร์มากที่สุดเป็นอันดับสองค่ะ เขายังระบุด้วยนะคะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวมีรายงานอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งในแต่ละเดือน และได้มีการลบเว็บไซต์ที่มีเนื้อหามุ่งเน้นการระบาดแต่ว่าแอบแฝงจุดประสงค์ร้ายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบ เว็บไซต์ค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าพอเราเห็นสถานการณ์แบบนี้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลด้านความปลอดภัย ด้านไซเบอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ในด้านการลงทุนในยุคปัจจุบัน แล้วก็ต่อเนื่องไปในระยะเวลาเป็นเมกะเทรนด์เลยนะคะ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าละค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราไปดูกันต่อค่ะ ที่ประเทศที่เขาสามารถเติบโตได้ดีนะ ถึงแม้ว่ายังเผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะปรับตัวสูงขึ้นเป็นรายวันนะคะ ที่พูดถึงนี้ก็คือทางด้านของเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจนั้นบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้นั้นสามารถเติบโตได้อย่างร้อนแรงค่ะ อัตราว่างงานต่ำสุดเป็นประวัติการณ์แถมการส่งออกยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติเกาหลีใต้เปิดเผยค่ะว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้ฟื้นตัวได้ดีจากวิกฤตโควิด สิบเก้า แม้รัฐบาลเกาหลีใต้ประสบกับความยากลำบากในการควบคุมการแพร่ระบาดรอบใหม่ แต่ข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดระบุบอกว่าอัตราการว่างงานในเดือนสิงหาคมนั้นร่วงแตะระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติได้รวบรวมข้อมูล ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาการปรับตัวลงครั้งนี้เป็นการปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามแล้ว และเมื่อแยกเป็นภาคส่วนพบว่าตัวเลขการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่อยู่ในธุรกิจ เฮลท์แคร์ บริการสังคม ก่อสร้าง การขนส่ง และคลังสินค้า ส่วนการจ้างงานในธุรกิจค้าปลีกนั้นปรับตัวลดลงนะคะ เช่นเดียวกันกับธุรกิจที่พักอาศัยและก็ร้านอาหาร โดยธนาคารกลางเกาหลีใต้คาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานปีนี้จะอยู่ที่ระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้าจะอยู่ที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางด้านของสำนักงานศุลกากรเกาหลีใต้ก็มีการรายงานเช่นกัน วันนี้นะคะ เกาหลีใต้มียอดเกินดุลการค้า หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ในเดือนสิงหาคม เกินดุลติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบหก แล้ว นับตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับปัจจัยหนุนจากยอดการส่งออกที่แข็งแกร่งค่ะ โดยตัวเลขการส่งออกนั้นปรับตัวสูงขึ้น สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี แต่ที่ระดับ ห้าจุดสามสอง หมื่นล้านดอลลาร์ ในขณะที่ยอดนำเข้าพุ่งขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่ ห้าจุดหนึ่งหก หมื่นล้านดอลลาร์ ยอดส่งออกของเกาหลีใต้นั้นทำสถิติเหนือระดับ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ติดต่อกันเป็นเดือนที่ หก แล้วนะคะ หลังจากที่อุปสงค์ความต้องการสินค้าจากทั่วโลกฟื้นตัวหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
เศรษฐกิจเกาหลีใต้เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่ายังคงเผชิญกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น แต่ข้ามฝั่งกันมาบ้างมาดูเกาหลีเหนือกันบ้างค่ะ
อืม
ที่วันนี้ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทางด้านเกาหลีเหนือค่ะ ยิงขีปนาวุธสองลูกลงทะเลนอกเขตเศรษฐกิจพิเศษของญี่ปุ่นค่ะ ทางการญี่ปุ่นนะคะ และเกาหลีใต้มีการเปิดเผยในวันนี้ค่ะ ว่าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธลงสู่ทะเลนอกชายฝั่งตะวันออกในวันนี้ โดยขีปนาวุธนะคะ ไม่ได้ตกลงสู่เขตแดนของญี่ปุ่น แต่เชื่อว่าตกลงในพื้นที่ด้านนอกเขตเศรษฐกิจพิเศษของญี่ปุ่นค่ะ โดยกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นเขามีการแถลงการณ์ด้วยนะคะ เกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา และการยิงขีปนาวุธล่าสุดในวันนี้ ถือเป็นปัญหาใหญ่สำหรับญี่ปุ่นและประชาคมโลก โดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายโยชิฮิเดะซูงะ มีการออกมาเปิดเผยด้วยค่ะ การยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามต่อญี่ปุ่นและภูมิภาค อีกทั้งนะคะยังเป็นการละเมิดมติองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ซึ่งห้ามไม่ให้เกาหลีเหนือทำการทดลองขีปนาวุธและเทคโนโลยีด้านนิวเคลียร์ โดยเหตุการณ์การยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือในวันนี้นะคะ เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เกาหลีเหนือเขาได้อ้างความสำเร็จในการทดสอบยิงขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลรุ่นใหม่ในช่วงสุดสัปดาห์ โดยขีปนาวุธรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งพัฒนาโดยสถาบันวิทยาศาสตร์ด้านกลาโหมของเกาหลีเหนือนั้น สามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่ไกลได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร หรือว่า เก้าร้อยสามสิบ ไมล์ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นประทุแล้วก็ระอุขึ้นมาอีกรอบนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเกาหลีเหนือนั้นเขาก็เจอกับการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกานะคะ ยังค้าขายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แถมเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ตอนนี้เห็นทีจะมีเพื่อนก็คือจีนนี่แหละที่ให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ
อืมค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ช่วงหน้าเรากลับมาวิเคราะห์การลงทุนกันค่ะ
ต้องบอกว่าการเปิดตัวของ iPhone สิบสาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอาจจะไม่ว้าวเท่าที่ควรนะคะ
ค่ะ
วันนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการค้าปลีกในส่วนของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อาจจะมีการปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะ
เกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวมาฟังนักวิเคราะห์กัน แล้วขณะเดียวกันในช่วงนี้ยังคงมีหุ้น ดี หนึ่ง ประเภทหนึ่งด้วย จะมีตัวไหนบ้างที่นักลงทุนเข้าไปเก็บได้นะคะ
ค่ะ
เก็บไฮไลท์พิเศษมาฝากจากการพูดคุยผ่าน Market Today ค่ะ กลางกับยาวล่ะคะ Reopening ที่เราพูดคุยกันเริ่มจากค้าปลีกกันก่อนเลยค่ะ
โอเค ได้ครับสำหรับตัวกลางยาวเนี่ยแน่นอนค้าปลีกผมยกให้พี่ใหญ่ก่อนเลยหุ้น ดี หนึ่งประเภทหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าสั้นๆอาจเจ็บนิดนึงคือ
ค่ะ
ซี พี ออล นะครับ ซี พี ออล เนี่ยแน่นอนคือสัญญาณของธุรกิจของเขาเนี่ยมัน relate หลายขา ภาคการบริโภคในประเทศตอนนี้ทุกคน work from home นะครับ ซี พี ออล ส่วนใหญ่เนี่ยได้ประโยชน์จากฝั่งที่คนไปทำงานต้องเข้าไปช้อปปิ้งอะไรบ้างในฝั่งของตัว ซี พี ออล ทุกวันพอแบบเนี้ยยอดตกนะครับก็เป็นอีก key นึงที่เป็นโอกาสในการซื้ออีกขาหนึ่งคือนักท่องเที่ยวเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยสัญญาเราก็ต้องเข้าร้านสะดวกซื้อต่างๆเข้าไปดูบ้างว่าขนมของเขาเป็นอะไรยังไงแล้วก็ซื้อน้ำซื้ออะไรต่างๆนะครับซึ่งคล้ายๆกัน ซี พี ออล ก็ยอดฝั่งของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยตกพอสมควรนะครับก็เป็น key ที่กดดันโซนนี้บวกกับล่าสุดเนี่ยเขามีทำดีลต่างๆเช่นดีลของตัว โลตัสนะครับก็ถือว่าเป็นดีลหนึ่งที่ใช้เม็ดเงินค่อนข้างสูงเลยเนี่ยในภาระหนี้จ่ายก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่หนักหน่วงพอสมควรดังนั้นเนี่ยหลายๆตัวมันมาปะทะกันในโซนนี้แหละทำให้ราคาหุ้นของ
อืม ค่ะ
ซี พี ออล เนี่ยปรับตัวลดลงในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากแต่จะบอกว่า
อืม
ผมเชื่อว่าปีหน้าเป็นปี turn ของตัว ซี พี ออล แล้วจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนลงทุนระยะกลางยาวในการสะสมการต่อยอดของสาขาต่างๆเนี่ยแม้ว่าจะเดินไปตรงไหนก็มีแต่เซเว่นครับแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ อืม
room ในการโตในประเทศเนี่ยยังมีขณะที่ room ของต่างประเทศการต่อยอด S-curve ใหม่เนี่ยที่ไปกัมพูชาสาขาแรกเปิดแล้วจุดนั้นจะเป็นจุดหนึ่งในการต่อ S-curve ของเขานะครับในเนี่ยแน่นอน ซี พี ออล ขาเนี่ยถ้าเศรษฐกิจ rebound ขึ้นมาการเปิดประเทศเปิดขึ้นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวนึงที่ได้ประโยชน์นะครับเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราประเมินไว้ที่หกสิบแปดบาทนะครับก็เป็นหุ้นตัวนึงที่ค่อยๆสะสมใจเย็นนิดนึง
อืมค่ะ
quarter สามคงไม่สวยนะครับเพียงแต่ว่าจะค่อยๆ rebound ตั้งแต่ quarter สี่เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ในเชิงกำไรนะครับถ้าอาหารเนี่ยผมผมชอบอาหารที่สามารถที่จะเติบโตเป็นภาพของ global scale ได้นะครับก็เลือกไปหนึ่งตัวคือตัว ที ยู นะครับ
ค่ะ
ไทยยูเนียนเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจของเขาเนี่ย worldwide มากเบอร์หนึ่งในขาของตัวปลาทูน่าอยู่แล้วนะครับสัญญาณคอหลักเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับจากภาวะของตอนนี้เห็นว่า ฝั่งของอเมริกาฝั่งของยุโรปเนี่ยร้านอาหารต่างๆเริ่มพลิกกลับมาเปิดได้ขายได้จริงๆเราดูแค่เมืองไทยก็รู้ละเมืองไทยเนี่ย
อืม
จังหวะเปิดเมืองปุ๊บเปิดห้างปุ๊บโอ้โหคนไปต่อคิวตัวร้านอาหารเนี่ยเต็มแน่นเอียดนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนกันแต่เมืองนอกเขามาก่อน ฝั่งของยุโรปอเมริกาเนี่ยมาก่อนแล้วนะครับดึงขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการ
ค่ะ
turnaround ของธุรกิจร้านอาหารของเขาเนี่ยเป็นไปได้เช่นอ่าของเขาจะมีตัว Red Lobster ของตัวอเมริกาของฝั่งอเมริกานะครับก็ตัวนั้นจะใกล้ละใกล้จะพลิก turn จากขาดทุนเนี่ยขาดทุนน้อยลงแล้วนะครับน่าจะค่อยๆตีกลับมาเป็นบวกในช่วงถัดไปได้นะครับหรือว่าลูกค้าของเขาต่างๆที่มันเป็นลูกค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยในฝั่งของตัวยุโรปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับบวกกับนะครับ
อืม
story ใหม่ๆของเขาเนี่ยการปลดล็อกนะครับบริษัทลูกเนี่ยที่เตรียมจะ listed ในช่วงถัดไปเนี่ยก็เป็นอีกทีนึงเป็นอีกกิมมิคนึงนะครับในเรื่องของตัวพวกอาหารสัตว์นะครับในการที่จะ spin off บริษัทลูกขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะได้โมเมนตัมของ
ค่ะ
พี อี ที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าธุรกิจพวกอย่างนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอาหารสัตว์นี่เป็นอะไรที่ ตอบโจทย์นะครับ คนที่อยู่บ้านมากขึ้นนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของตัว
อืม
ความต้องการอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นในนี้ภาพรวมแบบนี้มันจะทำให้ พี อี ของตัว ที ยู ที่อยู่ในโซนเนี้ยไม่ได้แพงเกินไปนักเนี่ยอาจจะมีจังหวะในการ shift พี อี ขึ้นมานะครับทำให้สัญญาณของตัวราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมเชิงบวกมากขึ้นในช่วงถัดไปนะครับ ที ยูเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจับตามองเลยนะครับในปีหน้า
ค่ะ เราเนี่ยเห็นข่าวการเปิดตัว iPhone สิบสาม กันมาแล้ว ตอนแรกก็คิดว่า
อืม
หุ้นที่เกี่ยวข้องมันก็น่าจะมีการปรับขึ้นนะ แต่พอมาดูกันกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์มันก็ปรับตัวย่อลงไปด้วยนะคะ อันนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรหรอคะ มันไม่มีเสน่ห์หรอ iPhone สิบสาม อ่ะ
โอเคก็ผมผมว่าตอบโจทย์คือ ตอนเนี้ยเวลาเราเล่นหุ้นต่างๆเนี่ยมันคือต้องมองไปข้างหน้าครับในเนี้ยถ้าเราเอาตัวที่มัน relate มากสุดแล้วกันที่คนพูดถึงมากสุดเนี่ยผมว่าคงไม่ไม่หนีตัว คอมเซเว่น คอมเซเว่น
ค่ะ
เป็นตัวที่เป็นธุรกิจทางด้านของตัวค้าปลีกนะครับที่ลิงก์กับตัว iPhone มากที่สุดแล้วนะครับ เอ่อสัญญาณของตัว คอมเซเว่น เนี่ยมันมีจังหวะในการเก็งกำไรขึ้นมาก่อนที่จะเปิดตัวเมื่อคืนพอสมควรครับก็ไม่ใช่ว่าตลาดเนี่ยมันเหมือนมีกิมมิคถ้าเรารู้ว่าจะมี story ตลาดจะวิ่งเข้าไปเก็งก่อน
อืม ค่ะ
พอเก็งสุดเนี่ย จังหวะที่ fact ออกมา อย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยการเปิดตัว iPhone สิบสาม ออกมาเนี่ยคนจะดูอีกช็อตหนึ่งว่ามันดีพอในการที่จะเปิด upside ในการเก็งกำไรต่อ หรือจริงๆได้แค่ neutral คือโอเคงั้นๆน่ะหรือว่าจริงๆคือแย่กว่าคาดต่ำกว่าคาดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมว่าการเปิดตัวของ iPhone สิบสามเนี่ยถ้าเข้าที่เข้าไปดูเนี่ยเอ่อทิศทางของรอบเนี่ยเอาวิเคราะห์ง่ายๆ คือผมมองเหมือนเป็นแค่ minor change อ่ะคือ
อืม
เอ่อฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่
ไม่ว้าว <chuckles>
แหวกเนี่ย เออผมว่ามุกของเขาในรอบเนี้ย iPhone สิบสาม ค่อนข้างเบามากนะครับ ไม่ค่อยมีฟีเจอร์อะไรที่ว้าวมากๆนะครับ ก็กลายเป็นว่าตลาดมันกลายเป็นว่า neutral ถึงผิดหวังเล็กๆนะครับ ดูดูง่ายๆเมื่อวานของอ่าหุ้นของตัว Apple ก็ปรับตัวลงนะครับ
ค่ะ
ภาพรวมของวันนี้ก็ชัดเจนนะครับ การเปิดตัวมันก็อาจจะผิดหวังคนคาดหวังไปเยอะว่า
อืม
ในระดับ Apple คงต้องมีอะไรที่แบบมีเทคโนโลยีอะไรที่มันดีๆมากกว่านี้นะครับในนี้ก็ค่อนข้างก็เลยกลายว่ามีสองขาคือเก่งขึ้นมาก่อนแล้ว
ค่ะ
อีกขาหนึ่งคือด้วยการเปิดตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยของ iPhone สิบสาม อาจจะไม่ได้เยอะ แล้วคนอาจจะบวกกลับด้วยว่าช่วงผ่านมาสภาพเศรษฐกิจที่มันดูแย่ คนจะรีบเปลี่ยนมือถือเลยไหม อันนี้ก็จะเป็น question อีกรอบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตัวพวกธุรกิจนี้หรือว่ามือถือเดิมก็ยังไม่ได้เจ๊งก็ใช้ใช้ไปก่อนอะไรเงี้ย คนอาจจะคาดหวังว่า
ค่ะ
สัญญาณของตัวการซื้อของตัวการเปลี่ยนมือถือใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนะครับประมาณนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
อ่ะ งั้นถ้าเราดูคอมเซเว่นวันนี้มันหล่นลงมานะ
อืม
เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เรามองตัวนี้ยังไงดีล่ะคะ ถ้าไม่อิงกับ iPhone สิบสาม
โอเค
มันมีโอกาสไปไหม
โอเค ดีเลยครับคำถามดีเลยครับ
ค่ะ
คือผมผมบอกอย่างนี้ว่าถ้าใครเข้าตลาดมาในระดับหนึ่ง เห็นพัฒนาการของเอ่อตัวคอมเซเว่นมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าต้องตกใจในเรื่องของตัวกำไรของเขา จากเดิมที่เข้าตลาดมาโหกำไรรายไตรมาสแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้นะครับเขายืนพื้นไตรมาสหนึ่งอ่ะห้าร้อยล้าน ถือว่าค่อนข้างเก่งมาก เป็นบริษัทที่มีจังหวะในการเติบโตตั้งแต่เข้าตลาดมาอย่างโดดเด่น แล้วผมเชื่อว่าช่วงถัดไปเกินการเดินหน้าเข้าสู่จุดที่เรียกว่า all time high รายไตรมาสหรือว่ารายปีเนี่ยจะได้เห็นนะครับ ผมเชื่อว่า
ค่ะ
quarter สามอาจจะแผ่วๆลงมาอยู่ในโซนสักประมาณจากเลเวล quarter หนึ่ง quarter สองที่ห้าร้อยล้านเนี่ยอาจจะแผ่วมาสักประมาณสี่ร้อยล้านหรือว่าในฝั่งของตัว quarter สี่เนี่ยที่เข้าสู่ช่วง high season เนี่ยโมเมนตัมนั้นจะดึงกลับขึ้นมาแล้วก็ตี new high ได้อีกช็อตหนึ่งนะครับแล้วบวกไปปีหน้าเนี่ยด้วยเขาเป็นพี่ใหญ่ของตัวธุรกิจทางด้านของ
อืม
retail ค้าปลีกของบ้านเราในธุรกิจพวกมือถือหรือว่า ไอ โอ ที อะไรต่างๆเนี่ยทิศทางยังคงมองเหมือนเดิมนะครับว่าคอมเจ็ดเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนลงทุนระยะกลางยาว ราคาหุ้นจะไม่หยุดแค่นี้ครับ
ค่ะ
ยังสามารถที่จะเดินหน้าขึ้นต่อเรื่อยๆจากพัฒนาการของตัวกำไรที่เดินหน้าทำ new high เช่นเดียวกันเนี่ยขาการปรับฐานเนี่ยรอซื้อครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวก็จะตีกลับขึ้นไปด้วยความผิดหวังของตัวกิมมิกเนี่ยเป็นโอกาสดีเลยแหละนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเชิงราคาเป้าหมายเนี่ยเราประเมินไว้ที่ แปดสิบสอง บาทสำหรับตัวคอมเจ็ดครับ
อืม ค่ะโอ้โฮตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ด <chuckles> ได้เลยค่ะ
ผมผมชอบเลยนะหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้ ทุกทุกจังหวะในการย่อเนี่ยน่าจะรอจังหวะในการตั้งรับ เป็นจังหวะในการตั้งรับเลยครับผม
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะต้องยอมรับว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะระลอกที่สามนี้นะคะที่ยังคงยืดเยื้อแล้วก็ยังคงรุนแรงอยู่แน่นอนมีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจค่ะดังนั้นล่าสุดทางด้านของ
ค่ะ
อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์ได้มีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ในปีนี้ลงค่ะโดยทางด้านของ อี ไอ ซี นะคะปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ในปีนี้เหลือขยายตัว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัว สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางด้านของดร.ยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center ธนาคารไทยพาณิชย์มีการออกมาเปิดเผยนะคะ อี ไอ ซี ได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการระบาดในประเทศระลอกที่สามที่รุนแรงและยืดเยื้อกระทบการบริโภคภาคเอกชนและทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศน้อยกว่าที่คาดการณ์กันไว้เพราะมีการประเมินด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่มีแนวโน้มฟื้นตัวจากอัตราการฉีดวัคซีนครบโดสที่เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้สนับสนุนความเชื่อมั่นและการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ ขณะที่การส่งออกยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะชะลอลงบ้างจากฐานที่สูงและผลกระทบของการระบาดสายพันธุ์เดลต้าที่กดดันเศรษฐกิจโลกและเป็นอุปสรรคต่อห่วงโซ่การผลิตทั้งในอุตสาหกรรมไทยและอาเซียน นอกจากนี้นะคะ อี ไอ ซี ยังคาดว่าภาครัฐจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในปีนี้จากเม็ดเงินที่เหลือจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทและ สองแสนล้านบาทจากพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาทค่ะ ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อี ไอ ซี คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะมีแนวโน้มเติบโตที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากการฟื้นตัวของอุปสงค์ทั้งภายในและภายนอกประเทศทั้งในเรื่องของการส่งออกอัตราการฉีดวัคซีนที่สูงขึ้นเอื้อต่อการเดินทางระหว่างประเทศคาดการณ์นะคะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้าไทยประมาณ หกจุดสาม ล้านคนแต่การฟื้นตัวจะเป็นไปอย่างช้าๆค่ะมองว่ากว่าเศรษฐกิจไทยจะกลับไปฟื้นตัวก่อนช่วงโควิด สิบเก้า จะต้องรอถึงช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนะนำภาครัฐนะคะพิจารณากู้เงินเพิ่มเติมเพื่อเป็นการสนับสนุนการฟื้นตัวและการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยแม้ว่าระดับหนี้สาธารณะจะปรับสูงขึ้นกว่าเพดานหนี้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แต่ยังอยู่ในวิสัยที่ภาครัฐจะสามารถบริหารจัดการได้ค่ะ
การปรับลดประมาณการตัวเลข จี ดี พี ในครั้งนี้นะคะ ก็อยู่บนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ ในระลอกที่สามที่ยืดเยื้อ แต่ถ้าหากว่ามองไปข้างหน้านะคะ เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ในมุมมองของ อี ไอ ซี นั้นก็มองว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะเติบโตได้เป็นอย่างดีแหละค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราไปดูกันต่อค่ะสำหรับใครนะคะที่คุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนต่างประเทศต้องเคยได้ยินคำนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันในอาเซียน นั่นก็คือ อาเซียน Linkage นะคะ ที่จะมีการพัฒนาสินค้าและบริการร่วมระหว่างกันในตลาดทุนในโซนอาเซียนนะคะ วันนี้มีความคืบหน้าหนึ่งในนั้นค่ะ ระหว่างตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นสิงคโปร์มาฝากกันนะคะ ในโครงการที่เขาจะอ้างอิงหลักทรัพย์กันนะคะ ที่ชื่อว่า ดี อาร์ ค่ะโดยคุณภากรปีตาธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยค่ะว่า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์หรือว่า เอส จี เอ็กซ์ ได้พัฒนาความร่วมมือด้านการซื้อขายหลักทรัพย์ในอาเซียนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมเปิดตัวโครงการเชื่อมโยงการซื้อขายตราสารแสดงสิทธิ์การฝากหลักทรัพย์ต่างประเทศหรือว่า ดี อาร์ ระหว่างไทยและสิงคโปร์หรือที่ชื่อว่า Thailand Singapore ดี อาร์ Linkage ที่จะช่วยให้ผู้ลงทุนของทั้งสองประเทศนั้นสามารถเข้าถึงการลงทุนในตลาดภูมิภาคที่โดดเด่นและมีศักยภาพ สำหรับ ดี อาร์ ที่เปิดตัวในตลาดหลักทรัพย์ไทยจะอ้างอิงหลักทรัพย์จดทะเบียนใน เอส จี เอ็กซ์ ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนในประเทศไทยสามารถลงทุนในอุตสาหกรรมที่น่าสนใจของสิงคโปร์ ยกตัวอย่างเช่น Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือ Real Estate Investment Trust หรือว่า REIT นะคะ ในขณะที่ ดี อาร์ จะซื้อขายใน เอส จี เอ็กซ์ นั้นจะอ้างอิงหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทย ทำให้ผู้ลงทุนในสิงคโปร์นั้นสามารถลงทุนในหลักทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียนไทย ที่มีอัตราการเติบโตโดดเด่นได้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ค่ะ ผู้ลงทุนของทั้งสองประเทศสามารถซื้อขาย ดี อาร์ ผ่านบริษัทสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์ในประเทศ ด้วยสกุลเงินท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งการซื้อขายจะเป็นไปตามกฎระเบียบของประเทศที่ ดี อาร์ เข้าจดทะเบียนนะคะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดซื้อขาย ดี อาร์ ดังกล่าวได้ในระยะเวลา สิบสอง เดือนข้างหน้าค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ที่ทำร่วมกันเพื่อที่จะส่งเสริมให้นักลงทุน หรือว่ามีช่องทางทางเลือกของนักลงทุนให้มากที่สุดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทางเลือกการลงทุนหลากหลายก็ต้องอยู่บนการศึกษานะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ให้ตรงกับสถานการณ์ และก็จะสามารถสร้างผลสำเร็จกับการลงทุนของท่านได้แล้วค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่จะมาเสิร์ฟกันนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เจาะลึกในรายอุตสาหกรรม แล้วก็วางแผนการลงทุนได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น พรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ